ไหนล่ะทีนี้ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ แล้วก็ map นี้นะทุกคนนะมันสามารถเปิดให้ทุกคนได้เข้าไปเล่นนะทุกคนนะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะแจกลิงก์ map ไว้ให้นะทุกคนให้เข้าไปเล่นได้นะครับนะ ถ้าเกิดคุณดูคลิปผมแล้วเอานี่ไงปุ่มอุ้ยปุ่มมันเป็นสีขาวมองไม่เห็นอันนี้คือด่านที่ 2 มาอยู่ในทะเลทรายว่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นพีระมิดแล้วก็ต้นกระบองเพชรหรือเปล่านะ เป็นการจำลองขึ้นมา หาก่อนครับหาก่อนครับ ตรงพีระมิดน่าจะไม่มีตรงนี้มีหรือเปล่า มันจะเป็นปุ่มไม่รู้ว่าเป็นปุ่มสีไหนนะทุกคน มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยไม่มีว่ะ ปุ่มต้องในบ้านหลังนี้แน่นอน ใช่ไหมด้านบนเออนั่นไงนี่ไงนี่ไงปุ่มกดได้ไหมเนี่ย กดปุ่มกดไม่มีทุกคนเนี่ยมันต่อยก็ต่อยไม่ได้ด้วย อันนี้คือมันก็จะเป็นรูปมือนะทุกคนนะด้านบนมันสามารถขึ้นได้เปล่าวะเดี๋ยวขอค่อยๆไต่โดดแบบปลากลัวทุกคนกระโดด มีหรือเปล่ามีปุ่มเอ้ยนี่ไงมีรูปมือทุกคนทำการกดไปเลยโอเค ตอนนี้ก็เรามาในเลเวลที่ 3 อันนี้น่าจะเป็นประตู Nether นะ ตอนนี้คือเราอยู่ในนรกเหรอสำหรับคนที่เล่น Minecraft ก็น่าจะรู้แหละทุกคน มีต้นไม้สีแดงแล้วมันปุ่มมันอยู่ที่ไหนล่ะทีนี้โอ้โห ถ้ามันเป็นปุ่มสีแดงคล้ายๆกันนี่คือชิบหายเลยนะ ชาตินี้ก็คง